พัสดุมาส่งค่ะ วันนี้เด็กจิ๋วเองนะคะเด็กจิ๋วมีพัสดุมาส่งค่ะ
จากไหนคะ
ไม่ถามหรอว่าคืออะไร
อ๋อคืออะไรคะ
ก็อันนี้เด็กจิ๋วร้อยมาเองจากที่งานเป็นเซตนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือ
อ๋อหนูร้อยมาเส้นเดียวมันมีสองเส้นนะคะ
ไม่อีกเส้นหนึ่งก็คือถักยางดูนานแล้วค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ผักก็ มาตัดกันเลยอันนี้ของ Nami Seom Shop หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เย้จิ๋วพูดถูกโอ้ยรถอบอ
ให้ทายเป็นอะไรคะ
ตัดกล่องเลยน่าจะเป็นขนมอะไรสักอย่าง ตื่นเต้นนะตื่นเต้น นี่มันคือ ขนมหรืออะไรคะเนี่ย อ๋อขนมไอ้ผงผงเหมือน ที่เราเคยกินไงป้า
ไหนคะ
เป็นมาลิตโพนี่นะคะนี่ดูหลังกล้องนี่เขาบอก นี่เป็นเรนโบว์เลยโอ้แคมูนบอกว่าเป็นรสเปลี่ยนรสนม
ใช่เหรอคะ
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ Rainbow Straw Straw คือหลอด
แล้วอะไรน่ะ
Rainbow คือสีรุ้งอ๋อ ก็เป็นผงเอาใส่ปากกึกๆอย่างที่น้องพิมพ์บอกจริงด้วย
อ้าวไม่แค่มุนบอกเป็นเราเปลี่ยนรถนมนะคะ
อ้าวก็มองไกลๆนึกว่าอันนั้นอะไรเอามีอีกอันนึงป้า
ไม่รู้
อุ๊ย Toxic Waste ขยะมีพิษแล้วส่งมาให้น้องพิมพ์ทำไมคะขยะมีพิษ ฮะ อ๋อจริงๆแล้วเป็น Hazardous Sour Candy Sour คือ
เปรี้ยว
เปรี้ยวแปลว่า candy รส
เปรี้ยว
เปรี้ยวจะเอาไหนก่อนดีคะ
นี่คือเลยจะได้จับเจรสเปรี้ยวพอกินรสเปรี้ยวเสร็จปุ๊บก็จะได้กินรสหวานเลย
อ๋อ ท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นคะกับเด็กจิ๋ว
ซูมมาดูหัวน้องพิมพ์ใกล้ๆค่ะ เขาโปะแป้งเองค่ะเต็มหนังหัวตรงนี้หมดเลยนี่ดีแล้วนะคะตะกี้หน้าขาวเป็นลิงเลยค่ะ นี่เปิดระวังผงหกอ๋อเปิดง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ตื่นเต้นมันจะ
มันเป็นเม็ดค่ะ
ไหนคะดูหน่อยสิคะ
นี่มันเป็นเม็ดค่ะเอาเทมาให้ป๋าดูกองตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ค่ะ
จะกินสีฟ้าก่อนหรือสีไหนที่คะ
มันจะมีกี่สีดูสิคะ มีสีเขียว
หนึ่งสีฟ้า
สีฟ้าแม่เห็นมีสีแดงด้วยลูกสีแด
สีแดง
ง สี มีประมาณนี้ค่ะเขียวฟ้าแดง เหลืองนี่มีเหลืองด้วย อันพี่เอาสีอะไรดีคะ แม่ว่าชิมคนละเม็ด โอเค
ดูฟ้า
งั้นไม่เขียวแล้วกันน้องพิมคะน้องพิมรู้ไหมว่า toxic แปลว่าอะไร
ขยะรสเปรี้ยว
ไม่ใช่
ขยะ
toxic แปลว่าสารพิษ waste ก็คือขยะ toxic waste ก็คือขยะที่เป็นสารพิษก็คือเหมือนเวลาตามโรงงานใช่ไหมทิ้งขยะที่เป็นสารพิษหรือปนเปื้อนเขาจะทิ้งในถังเขียน
ขยะ
toxic waste เป็นเขาก็เปลาะแบบทำเป็นว่าเนี่ยเป็นสารรุนแรงมากเลยเพราะว่ามันคงเปรี้ยวมากแต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ toxic นะคะเป็นลูกอมรสเปรี้ยวที่ทำเลียนแบบเข้าใจไหมเนี่ยสีเขียวคือแอปเปิลนะคะ
สีฟ้าคือสีเหลือง
สีแดงคือ black cherry ค่ะ สีฟ้าคือโอ้โห blue raspberry ค่ะ
เดี๋ยวสีเขียวดีกว่า
สีเหลืองคือเลมอนโอ้โหเลมอนต้องเปรี้ยวแน่ๆเลยอ่ะงั้นแม่ขอเป็นน้ำพิมพ์ตกลงพิมพ์สีอะไรคะ
ไม่บอก
สีเขียวเหรอแอปเปิลไม่จะได้คนละสีไงพิมเอารสไม่เอารสแอปเปิลงั้นคุณแม่เอารส
ไม่ใช่ไม่บอก
black cherry ค่ะเพราะคุณแม่ชอบกินเชอร์รี่ แกะเลย เป็นเม็ดสีออกแดงๆค่ะสีออกเขียวๆนะคะของน้องพิม 1 2 3
เด็กจิ๋วไม่ยอมอมค่ะ
เปรี้ยวมากอ่ะ คือเรา
อะไรคะมุน
เปรี้ยว ไม่ได้นะอย่างนี้แพ้นะ เปรี้ยวจนตาปิดอะลืมตาไม่ได้ เปรี้ยวมากทำไมดิ พักก่อน นี่คุณแม่กินเข้าไปยกหนึ่งแล้วนะคะน้ำตาไหลพรากเลยค่ะ
ไม่เด็กจิ๋วแบบว่าไม่ยอมกินนะคะ
เขา เห็นหน้าแม่เขาตกใจ อะไรใครจะอดทนได้ดีกว่ากัน1ต้องกินนะ2 3
เปรี้ยวมาก
ทนไม่ได้
ฮะ
ทนไม่ได้
มันไม่ได้
เด็กจิ๋วกินไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้
อย่าเลยมันเปรี้ยวมากเดี๋ยวปวดท้อง
แค่บุญอดทนแป๊บนึงเดี๋ยวจะหวานค่ะ
จริงเหรอนี่กินไปตั้งครึ่งเม็ดแล้ว ป๊าป๊ามากินเม็ดหนึ่งไหม
ไม่เอาค่ะ
แม่ขอร้องป้าขอร้อง
ไม่
แม่ขอร้องขอร้อง
มันเปรี้ยวจนแสบลิ้นเลยอะค่ะ
ขอร้องให้ป้ากิน
มันเปรี้ยวจนแสบลิ้นมันเปรี้ยว
อ้า
เป็นไง
อืม
แล้วเขาที่อยู่กิน
ป๊าป๊าเป็นไงล่ะโอ้โหอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าป๊าป๊าจริงๆเลยทำยังไงดี
อ้อย อ้อย
พิมพ์ทำหน้าป๊าป๊าท่านผู้ชมดู
เดินยังไงอ้ายอ้ายอ้าย
นี่เหมือนของกินเลยค่ะมุน
มัน toxic จริงๆด้วยอ่ะ It's a real toxic จริงๆเลยเหมาะสำหรับเอาไปแกล้ง
เออแคมูลเวลาปลาง่วงอะขับรถเอาใส่รถนะ
ป้าชอบบอกว่าขับรถง่วงๆแม่หาอะไรให้ป้าอมหน่อยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ดีมา
เก็บใส่กระป๋องเลยเดี๋ยวคราวหน้าขับรถไปต่างจังหวัดให้ป๊าป๊ากินเลย
ก ใช่ดีมาก
แล้วท้ายที่สุดมันจะหวานไหมป้าว่า
ไม่อมเข้าไปมันจะจ้าหัดรถพุ่งชนหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
แคมูลอมหน่อยดีอาจจะหวานนะ
จริงเหรอนี่มันอมมาเยอะแล้วมันเปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวแบบตาไหลเลยอ่ะ
อ๋อ
หวานแล้ว
จริงเหรอ
หวานแล้วหวานแล้วเย้ หวานแล้ว
ขอชิมดิขอชิมดู ร้อง
เป็นไง หวานแล้วเอาไปเลย หวานแล้วค่ะตอนแรกเปรี้ยวแบบ
แล้วอร่อยไหมครับหวานนะ
อร่อย อร่อยไหมน้องพิมพ์
นี่จิ๋วจิ๋วอ่ะปลามาเนี่ย
เอาคืนมาให้แม่อมเปรี้ยวใช่ไหม
<laughs>
อย่าเลย
โอ้โหหวานรสหวานกับรสเปรี้ยวน่าจะใช้ได้
อ๋อเอาเปรี้ยวใส่กับเอาหวานใส่พร้อมกัน
เฮ้ยฉลาดฉลาดฉลาด
เป็นไง <laughs> คือมันเปรี้ยวมากจริงๆมากแบบมากอ่ะไม่รู้จะพูดว่ายังไง
จิ๋วอดทนค่ะ หนูต้องอดทนค่ะเด็กจิ๋ว
แม่น้ำตาไหลเลยอ่ะเป็นไงคะ
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวกว่ามะนาวเปรี้ยวกว่า
หายยัง โอ้ย โอ้ย
ทำไหมครับเด็กจิ๋ว
หายยัง น้ำตาไหลไหม เป็นไงหายเปรี้ยวยัง
เลยอ่ะ
ฮะดีขึ้นแล้ว หวานยังหวาน <laughs> ดูทำหน้า หวานแล้ว
เอ้า
โถ่เอ้ย
ทำไมว่าหวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยวอ่ะ
ก็มันมีอันเก่าที่เป็นเชอร์รี่ของแม่ไงมัน
<laughs> อีกพักนึงอีกพักนึง
ค่ะเจะเรียกมาเลย
หวาน อย่า อะไรหวานแล้วโอเคพอหวานปุ๊บมันจะหวานเลยใช่ไหมมันจะแบบอยู่ดีๆก็หวานเลยเหมือนกับไอ้ที่เคลือบอยู่มันหมดไงมันก็จะหวานขึ้นมาทันทีเลยอ่ะป้าทำหน้าอะไรอ่ะ
ปลาดูดนิ้วที่มันติดอยู่อะ <laughs> เปรี้ยวมาก
<laughs> อยู่ดีๆงงป้าทำหน้าบู้ทำไม อ่ะฉะนั้นเราเก็บที่เหลือใส่กระป๋องไว้เลยนะน้องพิมพ์เอาไว้
แล้วก็บอกกิน
ป๊าป๊ากินตอนขับรถง่วงๆโอเคไหมป๊าป๊านะคะ โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะ แต่ว่าตอนมันหายเปรี้ยวแล้วมันอร่อยเลยเนาะใช่ไหมคะ แต่ตอนเปรี้ยวนี่เปรี้ยวจริงๆเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อ้าวโดนสารพิษสลบไปละ <laughs> acting นะคะ acting